ถ่ายยัง อ๋อ ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมธนบดีเจริญผล เยาวชนจิตอาสาเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสกลใต้ล่าง ในสภาพสังคมนะครับ วิกฤตการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น คงจะหลีกหนีไม่พ้นนะครับ ที่จะพูดถึงเจ้าไวรัสโคโรนาหรือว่า COVID-19 นั่นเอง ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่มีการแพร่กระจายกันอย่างรวดเร็ว ทั้งในประเทศไทย แล้วก็ในหลายประเทศณตอนนี้ บางท่านนะครับผมก็อาจจะทราบดีถึงวิธีการหลีกเลี่ยง หรือว่าวิธีการป้องกันเพื่อให้ห่างไกลจากเจ้าไวรัสดังกล่าว แต่บางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน เราไปรับชมคลิปนี้กันพร้อมๆกันเลยครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 นั้น ยังไม่มีการระบุอย่างแน่ชัดนะครับผมว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไร แต่ก็มีการสันนิษฐานกันไว้ว่า เกิดมาจากงูสามเหลี่ยมจีน หรืองูเห่าจีนนะครับผมที่มีการขายกันอยู่ตามตลาดสดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ซึ่งเป็นสถานที่แห่งแรกนะครับผมที่พบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งเจ้างูตัวนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับตัวกลางนะครับในการแพร่เชื้อจากค้างคาวมาสู่มนุษย์ โดยที่งูเนี่ยได้ออกล่าเหยื่อก็คือค้างคาวนะครับตามถ้ำหรือว่าตามป่าเนี่ยมากินเป็นอาหาร และหลังจากนั้นมนุษย์ก็ไปพบ แล้วก็นำงูดังกล่าวมารับประทานเป็นอาหารเช่นเดียวกัน และนั่นก็ถือเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการแพร่กระจายของเชื้อ COVID-19 มาจนถึงทุกวันนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังถือว่าเป็นเพียงแค่คำสันนิษฐานเบื้องต้นของเหล่านักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น ในส่วนของอาการหรือว่าการแสดงออกว่าเรามีเชื้อ COVID-19 หรือไม่นั้น มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีไข้ สอง ไอแห้ง สาม หลังจากเรามีไข้หรือว่าไอแห้งแล้วนั้น หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะหายใจติดขัดหรือหายใจลำบาก สี่ หากอาการหนักขึ้นก็จะมีอาการปอดบวมอักเสบร่วมอยู่ด้วย และถ้าถึงขั้นอาการรุนแรงมากขึ้น ก็จะทำให้อวัยวะภายในล้มเหลวได้ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่จัดทำโดยองค์กรอนามัยโลก ระบุว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงมากนัก สำหรับกลุ่มคนที่สุ่มเสี่ยงว่าจะมีอาการหนัก และถึงขั้นเสียชีวิตนั้นก็คือ ผู้สูงอายุ ผู้ที่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือมีโรคประจำตัว และในส่วนของวิธีการป้องกันนะครับ ทางผมเองก็ได้มีแนวทางและวิธีการป้องกันต่างๆ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ดังนี้ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน สอง เว้นระยะห่างทางสังคมหรือระยะห่างจากผู้อื่นเป็นระยะ สอง เมตร สาม หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก ที่สาธารณะหรือที่คนพลุกพล่าน สี่ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ห้า กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ในส่วนของการล้างมือนั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จำเป็นจะต้องล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำหรือว่าสบู่ หรือไม่ก็ล้างด้วยแอลกอฮอล์ที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าหากต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ และที่สำคัญเลยก็คือ งดการดื่มเครื่องดื่มมึนเมา บุหรี่หรือว่าสารเสพติดทั้งหลายนะครับผม เพราะว่าจะมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อสูงกว่าคนปกติทั่วไป เนื่องจากเมื่อเรานำสิ่งต่างๆที่เป็นสารเสพติดเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกาย จะไม่ใช่แค่ทำให้เราขาดสติทางด้านความคิดเท่านั้น แต่จะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกัน ทั้งยังทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานฆ่าเชื้อโรคในร่างกายได้ไม่เต็มที่ และก็ส่งผลทำให้ติดเชื้อได้โดยง่ายครับ ครับผม
ทางนี้
ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับคลิปที่เรานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่รับชมนะครับผม และที่สำคัญนะครับ เราก็อยากจะให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับผมที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่า COVID-19 อยู่ณตอนนี้นะครับผม พวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ควร save ตัวเองแล้วก็ save ผู้อื่นด้วยเมื่อเราออกจากบ้านนะครับผม เฮ้เด้ไม่ใช่ฮะเมื่อกี้คือวิธีที่ผิดนะครับผมวิธีที่ถูกต้องคือต้องใส่อย่างนี้ฮะ อืมแล้วก็ปิดไอ้นี้ โอเคพร้อมออกจากบ้านแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมธนบดีเจริญผล เยาวชนจิตอาสาเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสคลใต้ล่างนะครับผม ในช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับสภาพสังคมที่กำลังทรุดโทรมลงอย่างหนัก คงจะหลีกหนีไม่พ้นที่จะพูดถึงเจ้าโควิดนะฮะ